เข็นไปเข้ามา
อ่ะ
คร
สวัสดีครับ สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเจอพวกเราสองคนแล้วครับสำหรับ Brothers นะครับผม
ครับผม
วันนี้เราอยู่กันสองคน
ใช่เพราะน้อง Kiw ไม่ว่าง
น้อง Kiw ไม่ว่าง ซึ่งมันหนีเที่ยว
หนีเที่ยวเดียว
เดี๋ยวเราตัดภาพไปดูว่า Kiw หนีเที่ยวไปไหน ตอนนี้เราอยู่ที่ Dogspaw นะครับผม ซึ่งเหตุเกิดจากอะไรทำไมเราถึงมาอยู่ที่ Dogspaw ที่นี่
เหตุเกิดจากอะไรเราทำไมเราถึงมาอยู่ที่ Dogspaw เพราะว่าเราอยากจะพาน้อง
ครับ
น้องทั้งสองตัวที่เราเลี้ยงเนี่ยมาว่ายน้ำครับบวกกับ
ครับผม
ส่วนหนึ่งคือ
ครับ
ทุกคนน่าจะจำได้ว่าช่วงแรกๆเนี่ยทั้งดุ๋งทั้งเดี่ยวเนี่ยจะติดผมมากๆ
ใช่คือถ้าสมมุติใครติดตามคลิปทาง Brothers พวกเราบ่อยๆนะครับก็จะรู้ว่าตอนแรกอะไอ้ดุ๋งว่ามาอยู่ก่อนใช่ไหมเฮีย ดุ๋งว่ามาอยู่ก่อนแล้วต่อไปก็เป็นเดี่ยวเข้ามา
เดี๋ยวเข้ามา
ซึ่งตอนแรกอะพอเดี่ยวเข้ามา ถ้าใครเห็นคลิปที่เฮียลง IG ไว้คลิปหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะคือ มึงเดินออกมาทำงานแต่แล้วน้องก็ข่วนประตูร้องงิ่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 งแล้วคราวนี้แต่กลายเป็นว่าพอช่วงนี้ครับเฮียกับผมมาทำงานกันเยอะขึ้นแล้วคราวนี้เหมือน
ผม ออกไปทำนอกบ้านบ่อยกว่าแต่เคนได้อยู่บ้านเยอะกว่าเพราะฉะนั้น
ครับผม
ตอนนี้เหมือนแบบ
ความห่างเหิน
ความห่างเหินมันเริ่มเกิดขึ้น
นะครับผม
ทั้งดุ่งทั้งเดี่ยวเนี่ยจะไปติดเคนเยอะกว่ากับผมก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะฉะนั้นวันนี้ยังไงสิ
นะ อย่างนั้นวันนี้เราก็จะพาน้องมากระชับความสัมพันธ์
อ่าฮะ
นะครับมาดูกันว่าน้องจะไงนะจะกลับมาแนบแน่น ยังชิโอ้โห
โอ้โห
ไอ้ทู โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะพาดูกระเดี่ยวไปชั่งน้ำหนักกันนะครับลงทะเบียนก่อนเนาะทุกคนโอเค
ใช่ครับผมจะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันวันนี้พาดุงเดี่ยวมาว่ายน้ำจะเป็นยังไง
โอเคไปเดี๋ยวพาดูเดี๋ยวไป
ไปชั่งน้ำหนักไอ้หนู
ไม่ใช่พาดูเดี๋ยวโอเคครับแล้วก็เดี๋ยว เริ่มแรกคือทางพี่เขาบอกให้พาเดี๋ยวชั่งน้ำหนักเอาทีละตัวเดี๋ยวก่อนว่าน้ำหนักเท่าไหร่
ระหว่างนี้ก็
รอ
รอแต่ระหว่างรอเนี่ยดุงเดี๋ยวเริ่มเจอเพื่อนเยอะขึ้นแล้วเพราะว่าก็
เมื่อกี้มีคน
มีลูกค้าท่านอื่นใช้แบบเอาน้องหมามาใช้บริการที่นี่เยอะมากครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะได้ดูกันว่า คนจะสนุกกับหมาก็วันนี้แหละ นี่ไงเดี๋ยวนี้เรารอน้องใส่นี่อยู่
ใช่ ลายตรงตัวครับ
คุณดุ๋ง enjoy มากเลย
ไกลแค่ไหนคือใกล้อ่ะเดี๋ยว
ดุง บกแล้วดุงมันบกแล้ว บนบกแล้วดุง มันบกแล้วลูก
แต่ดูหน่อยดิ
ดุงบกแล้ว
บกแล้ว
บกแล้วดุงบกแล้ว
หนึ่งสองสาม ไม่ต่างกันเลย เหมือนกันเลย
อันนี้แบบคันใหญ่ก็มาลงได้เหรอครับ
ได้ครับ
โอ้โห คันใหญ่กันนี้ก็ลงได้ เหมือนกันเลย
เฮล เดี๋ยวช่วยหนูด้วย
มาไหม เดี๋ยวเราจะพาเดี๋ยวกระดุงไปเล่นวิถีลูกผู้ชายครับเล่นสไลเดอร์กันไปดูกันเป็นยังไง
พร้อมนะลูก ไปนะ
หนึ่งสอง เขายิงเขาบอกว่าถ้าสมมติใครที่จะพามาใครน้องพันเล็กครับก็ใครยิงพามาได้แต่กี้เห็นที่เขาบอกว่ามีพันใหญ่กว่านี้คือแบบพันใหญ่ๆก็พามาว่ายได้แล้วก็ถ้ามีเพื่อนเงี้ยก็พามาว่ายด้วยกันได้เลย
ไม่จมไม่จมไม่จม
ก็ยิงเขาบอกว่าชูชีพก็ถอดได้ครับแต่เหมือนว่าชูชีพเหมือนถอดให้น้องรู้ว่าน้องอะว่ายได้แต่ถ้าสมมติถอดแล้วเนี่ยน้องอาจจะเหนื่อยกว่าที่เขาเลยบอกให้ใส่ไว้ดีกว่า
ใช่
นะครับ ไดดิ้งไหม
สู้กันดำไหมสู้กัน หลังจากที่ผมได้ลองมาว่ายน้ำที่นี่ผมรู้สึกชอบมากเลยครับ
A few moments later.
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ดุงดุงดุง
พี่ครับตัวนี้ถ้ามันเสียผมเอากลับมาซ่อมได้เนาะ
มัน
มันค้างอย่างเงี้ยผมถอดแบตยังไงก็ไม่หยุดตัวนี้
ค้างอะพี่
พอแล้ว
โอเคครับนี่เป็นครั้งแรกนะที่พาทั้งดุงทั้งเดี่ยวนะครับมาว่ายน้ำเนาะที่
ครับผม ครับ
Dogspaw
ครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวพาน้องไปอาบน้ำก่อน
ใช่ครับ
โอเคนะครับผมไปอาบน้ำกัน บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องหน่อย
ดุงเอ้ย
ซึมอะซึมหน้าซึมเลยหน้า
ดุง ดุง
ครับมาเดียว
โอ้ยโอ้ย
ตัวแห้งดีนะครับ
พี่ลองเช็คก่อนก็ได้ครับ
ได้ครับ โอเคครับ โอเคนะแห้งครับนะครับ
ขอบคุณครับ
มาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว เดี๋ยวมาแล้ว ดูคนข้างหมาแล้วหนึ่ง หมาไม่สนใจหมามองนู่นพี่ลาบราดอร์อยู่ข้างนอก
โอเค
โอเคโหวันนี้
ใครเหนื่อยกว่ากันวะ
ว่ากูเหนื่อยกว่า
เหนื่อยกว่าหมาแน่นอน
ไม่แต่ ว่าน้องว่าฟินเพราะวันนี้ถ้าตะกี้เดี๋ยวหลับเลยนะฮะแต่น่าจะฟินวันนี้น่าจะฟินนะได้
ใช่ คือแบบได้มาทั้งแบบ
เปิดประสบการณ์ใหม่
ออกกำลังด้วยเนาะแล้วก็ได้มาเจอแบบ
ต้อง
community ได้เจอเพื่อนๆน้องหมาก็แบบได้มาเจอเพื่อนๆมันก็ดูแบบ
ถูก
ดู alert ขึ้น
ใช่ใช่ครับสำหรับใครที่แบบสนใจนะครับก็มา search ใน Google ได้นะครับว่า Dogspaw นะครับหรือว่า
Dog Paw อยู่เส้นบรม
อยู่เส้นบรมราชชนนีนะครับใครอยู่แถวนี้ก็แวะเวียนมาได้มีน้องๆ community มากมายนะครับผมค่าบริการไม่แพงด้วยนะครับ
ใช่ครับ นะฮะ
นะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับว่าพวกเราทั้ง2คนจะทำอะไรกันต่อนะครับผมวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ใช่แล้ว บ๊ายบาย
สวัสดีเข้าหน่อยมาสวัสดีสวัสดีกันสวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะ
ดูไอ้ดุงสวัสดีก่อนเอาว่ายน้ำโชว์
ว่ายน้ำชุ
ยัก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 โอ้จบแล้วทานหมด ทดสอบความสัมพันธ์ว่าเรากับหมาจะดีขึ้นไหมพร้อมไหมครับ
พร้อมไหมพร้อมไหมนะฮะ 1
2 3
2 3เดี๋ยว
ลองเทค2ลองดู
มาฟังก่อนนะ พร้อมไหม
5 4 3 2ไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว ทางนี้ลูก
โอ้ จะส่งซิกหมา
อ๋อเหรอ
แค่นี้ยังโกงอีก เห็นไหม รอบที่3
ครั้งสุดท้ายนะรอบที่3นะฮะดูว่าจะเป็นไง มีหนูมาทางนี้มาทางฟ้าว้ายอะไรเล่า
อะไร 1 2 3
เดี๋ยว
เสร็จกู พ่อตัวจริงอยู่นี่โว้ย พ่อตัวอยู่นี่โว้ย
หนูเปลี่ยนไปแล้วสินะ
ดูดิ
หนูลืมป๊าไปแล้วสินะ
นะฮะบอกแล้วนี่ไม่ได้ดีขึ้นเลย เป็นพ่อที่ไม่ดีขึ้นเลย
โอ้
มาต่อไปดุงมาทดสอบดูซิว่าความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่จะดีขึ้นไหม
เฮ้ยหันหน้ามาทางนี้แล้วชัวร์
มา
ใจเย็นนะลูก เย็นไหมพร้อมไหม
คือถ้าให้กูเดานะว่ามันจะดมอยู่พื้นอยู่ที่
ใจกูคิดเหมือนกัน
5 4 3 2 1
4 ดุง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 
ดุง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 
ดุงดุง
ดุงดุง รอบที่2
เอาดีๆลูกตามฟ้ามาแค่นั้น
เอาดีๆทำมาหากินนะลูก
มา เฮ้ย
มารอบที่2
พร้อมนะ ดุงทางนี้ดุงฟัง ทางนี้ทางนี้
5 4 3 2 1ไป
ดุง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  ดุงดุงเอ้ย
ดูไงดู
ดุง
ดูดูไง รอบสุดท้ายนะครับถ้าไม่ได้เป็นที่หมาแล้วคือโทษหมาละ
เออผมโทษหมาเลยเหรอโอเค
พร้อม นั่ง เย้
เอาไหม
ลูบก่อนลูบก่อน
เอาไหม
5 4 3 2 ดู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 
ดุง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  ดุง ดุงอยู่ทางนี้หมาอยู่นี่ดุงดุง
ดู ทางนี้ ดูไหม ดูดู ดูดูดู